ท่านประโยคาอาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านท่านหลายได้พากันสมาทานประกรรมฐานสมาทานศิลนแล้วในโอกาสต่อน,นี้ไปก็จะขอแนะนำท่าน,ท,านท่านหลายให้ปฏิบัติในพระกรรมฐานด้าน พระสกิทา,า,าคามีสำหรับเรื่องราวของพระโสดาบันก็คิดว่าท่านท่านไหลคงจะมีความเข้าใจแล้วก็คงจะปฏิบัติได้เพราะเป็นของไม่อยากนักแต่ขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่าพระโสดาบันนี้ ยังตัดกิเลสไม่หมดเป็นได้เพียงว่าผู้เข้าถึงพระรัตนตรยัยมีศีลบริสุทธิ์และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่เรื่องที่จะน่าสังเกตมีอยู่นิดหนึ่งท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงบสโสดาบันตอนนี้จิตมักจะนิยม คำว่าธรรมดาอยู่เสมอในคำว่าธรรมดาก็หมายความว่าเขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาจะสนเรินความสะเทือนใจสำหรับท่านที่เป็นสุสุลดาบ,บันนี่มีน้อยเต็มทีถ้าจะเทียบกับอารมณ์ของปุตุชนคนหนานแน่นไปด้วยกิเลสความหวั่นไหวประเภทนั้นไม่มี เนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันไม่เป็นโมกบุคคลที่ถือมองคลตื่นข่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญมากที่ก็คือกันว่าที่นั่นดีก็คือกันว่าที่นี่ดีพระโสดาบันไม่มีอารมณ์อย่างนั้นมีความมั่นคงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติ ที่ตนปฏิบัติได้แล้วแล้วก็มีความมั่นคงในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> ท่านเบอร์โซนดาบันจะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าความดีหรือความชั่วผลที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ได้เพียงใดนั่นมันขึ้นอยู่แก่ตัวเอง ไม่ใช่ว่าผลใหญ่จะขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ความจริงครูบาอาจารย์มีความสําคัญท่านเป็นคนไม่อกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ก็จริงแหลแต่จะว่ามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าอัตตาหิอตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนมันหมายความว่าเราจะดีหรือว่าเราจะชั่ว มันอยู่ที่ตัวของเราถ้าครูบบอาจารย์สอนมันแล้วเราไม่ปฏิบัติตามผลมันก็ไม่มีโกอหิโนอนาโธโรรติยาข้อนี้หมายความว่าคนอื่นบุคคลเล่าใครเป็นที่จะเป็นที่พึ่งได้อธาหิสุทันเตณนะเมื่อเราฝึกฝนตนของเราดีแล้วไซนาถังลาปติทุลาพัง เราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นพึ่งหาได้โดยยากตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไวน้นี้พระโสดาบันมีความยึดมัน่นด้วยมีความรู้สึกว่าเราจะดีหรือไม่ดีครูท่านสอนมาแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนมาแล้ว พระอริยสงฆ์ท่านหลายสอนเรามาแล้วถ้าหากว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามเราก็ดีไม่ได้ฉะนั้นความดีหรือความไม่ดีมันอยู่ที่เราเป็นสำคัญไม่ใช่ว่าอยู่ที่สำนักนั้นสำนักนี้สำนักโน,น้นสำนักไหนไหนก็ไม่มีความสำคัญถ้าเราไม่ดี นี่จำพระบาลีนี่ไว้สำหรับท่านที่เข้าถึงความเป็นประสูนดาบันคือเป็นพระริยเจ้าขันตนท่านจะมีความมั่นคงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ดิน้นไม่รนนี่ผมไม่ได้กันท่านนะไม่ได้กันพวกท่านว่าทยาไปทางไหนและผลห้ามไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่เคยห้ามใคร ในพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันกันจริงๆต่อไปนี้อารมณ์จะต้องใช้หนักกว่าเดิมสักนิดหนึ่งเพราะว่าการจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามีเราเริ่มเดินจุดกรหาพระสกิทาคามีอย่างนี้ท่านเยกว่าพระสกิทาคามีมัก พระสักิธาคามีมักนีต้องใช้อารมณ์เพิ่มอารมณ์เพิ่มที่เราจะพึงใช้ก็คือหนึ่งอสุปกรรมฐานกับกายคตาน,นุสติกรรมฐานสองปรมิหารสี่สามอะไรดีละ่ะสองพรมิหารสี่และสามจาคานุสติกรรมฐาน และก็สี่ร่วมด้วยกายกาตานุสติจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ระยะก้าวขึ้นไปหาจุดใหม่ก็จะต้องนั่งไล่เบี้ยกันที่ละน้อยละน้อย,อยเพื่อความเข้าใจของพวกท่านทั้งนี้เขาเพราอะไรก็ต้องขออภัยที่บางท่านอาจจะคิดว่าแม้พูดอย่างนี้นี่ดูถูกเราเกินไป <c oughs> ต่ความจริงเราความพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะดูถูกดูหมิ่นพวกท่านเพราะว่าทำกันมานานแล้วแค่พระสกิทาคาม,มีเท่านี้น่ะหรือที่เราจะทำไม่ได้การแนะนำกันก็ไม่ได้หวังว่าจะแนะนำเฉพาะบุคคลผู้ปฏิบัติในชุดนี้เท่านั้นหวังให้คำแนะนำนี้เป็นดํรราย,ยาวนานไปกว่านี้หลายสิบปีร้อเป็นร้อยปี จากนั้นก็ยัต้องขอพูดละเอียดสักนิดหนึ่งมาตอนนี้เราก็ต้องเร่งรัดก,กันด้านสมาธิให้หนักระสักหน่อยเนื่อนก็ตอนนี้แหละเป็นจุดที่มีความสำคัญเพราะว่าพระสกิทาคามีนี่มีการบรรเทาในราคะความรัก โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นอันว่าอาการทั้งสามประการนี้ต้องมีกำลังน้อยสำหรับท่าสกิธาคามีผลถากว่าจะพึงเข้าถึงโปรดเข้าใจไว้ด้วยว่าความรู้สึกในเพศรู้สึกว่ามันเกือบจะไม่มี เห็นคนสวยก็เห็นมืนก็เห็นซากศพเห็นวัตถุที่สวยก็เหมือนมืนกับเห็นไม้ผุมันไม่มีความหมายการดิ้นรนในลาบเสกการะไม่มีในพระสีธาคามีเพราะกำลังคือความโลภมันตกไปคลานต้มเตียมต้มเตียมเหมือนกับกุ้งใกล้จะตาย อำนายความโกรธความหวั่นไหวในถ้อยคำที่บุคคลปรามาตก็หายากความหลงในสรีระร่างกายทรัพย์สมบัติทันหลายมันก็เคลียเต็มทีอาการอย่างนี้แปลการของพระสีทาคามีผลนี่ผมพูดเึงตอนจบถ้าเข้าสีทาคามีผลมันเป็นอย่างนี้ สำหรับความรักในระหว่างเพศมันเกือบจะหมดความรู้สึกถ้าส่วนใหญ่ของอารมณ์ัาหมดความรู้สึกแต่บางครั้งนานๆมันก็โผล่หน้ามานิดหนึ่งฉะนั้นท่านที่เข้าถึงพระสกิทาคามีนี่บางทีเผลอคิดว่านี่เราเป็นพระอนาคามีใช่แล้วหรือ ตอนนี้คุยสู่กันฟังต่อไปก็จะขอนำวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติตอนนี้ต้องรักอารมณ์สมาธิให้มากแต่ก็จงอย่าให้มากเกินไปถึงก็เป็นโรคเสนประสาทเป็นง่อยเปียเสียขาอดอาหารการบริโภคเคร่งค่าเกินไปอย่างนี้ไม่มีผล แทนที่จะมีคนก็กลายเป็นของมีโทษวิธีปฏิบัติในตอนนี้ก็หมายความว่าเริ่มต้นเราอาจจะใช้อารมณ์พิจารณาอสุปอสุภสัญญาเอาอาสุปกันเสียก่อนพิจารณาด้านอสุปสัญญาก่อนก็ได้หรือว่าเราจะเริ่มต้น ในการจับอนาปานุสติกรมฐานจับลมให้ใจเขาออกโดยเฉพาะหรือว่าจะควบคู่กับพุทธานุสติกรมฐานก็ได้พยายามทำสมาธิให้รมใจมันสบายให้มีความเข้มแข็งในอารมณ์ความเข้มแข็งในอารมณ์นี่ไม่เหมือนอารมณ์กับคนโกรธ อารมณ์ของคนโกรธในเข้มแข็งในด้านของความชั่วความเข้มแข็งในด้านของการจะก้าวเข้าไปสู่พระศิกขาพระสิกขาคามีเป็นความเข้มแข็งด้านดีเพื่อสงนาปานุสติกับพุทธานธธานุสติกรรมฐานให้จิตมีอารมณ์โปรง่งมีความสบายใจเย็น อย่ารีบอย่าร้อนหรือว่าท่านจะพิจารณาในด้านอาศุป,ปรกรรมฐานไปเลยก็ได้ถ้ารมใจยังเป็นเช่นนั้นตอนนี้ไปผมก็อย่าขอพูดถึงวิธีที่ปฏิบัติในยามปกติเราพยายามลืมเสให้หมด ลืมว่าคนนั่นเขาว่าเราคนนี้คนด่าเราคนนั้นเขาเกลียดเราคนนี้เขารักเราคนนั่นเขาสนเสริญเราอารมณ์คุณโมทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในโลกธรรมลืมมันเสียมันจะมีลาบหรือไม่มีลาบก็ช่างมันลาบมีแล้วมันจะหมดไปก็ช่างมัน ยศถาบมรนดาศักเขาจะให้หรือไม่ให้ก็ช่างมันหรือม,มันอารมณ์อย่างนี้หรือม,มันเมื่อได้ยศมาแล้วเขาจะเลือกคืนไปก็ช่างมันหรือว่าการสรรเสริญนินทาจะมาจากทางไหนก็ช่างมันความสุขความทุกข์ใจรูปกายทางกายทางใจไม่มีความสำคัญสำหรับเรา เราลืมโลกกระทำแปดรายการเสียจงพยายามลืมฝึกลืมอย่าสนใจนึก็ลืมคำปรมามมททันไหล,ลืมอารมณ์ของความชั่วที่คิดว่าผู้ใหญ่ไม่ดีลำเอียงคนนั้นรักคนนั้นมากรักคนนี้มากคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นพูดไม่ถูกใจเราคนนี้เอาใจเราลืมมันเสีย เพราะว่านั่นเป็นอารมณ์แห่งความเลวเนื้ออารมณ์ของนิวรณ์ห้าตอนนี้นิวรณ์ห้ายังกวนใจอยู่การม่ชั้นทะรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศความโกรธความเพียรบัตอารมณ์ฟุ้งซ่านอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะวิเศษอย่างนี้คนนั้นดีคนนี้ชั่วลืมเียห,หมด ถ้ารวมเรายังมีอย่างนี้เรามันก็เลวเราถ้าเรายังรู้สึกว่าคนอื่นเขาชั่วก็สแสดงว่าเราชั่วมากเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราอว่าถ้าเราดีแล้วไม่มีใครชั่วเพราะว่าเรายอมรับนับถือกฎของกรรมอะไรจะมีชั่ว เรายัางนินทาว่าร้ายบุคคนอื่นนั่นเรายัางชั่วยอยู่อาการอย่างนี้จนลืมแท้หมดต่อไปเราก็เกาะติดอารมณ์ความจริงปฏิปทานนี้เป็นปฏิปทาของฝ่ายที่เขากำลังลุกรานประเทศเขาใช้ถ้าเขาใช้ในการรบตอนนี้เราก็รบเหมือนกัน เรารบกับกีเลสเราก็เป็นทหารเหมือนกันทหารเขารบเราาก็เป็นทหารเป็นทหารในกองทัพธรรมซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจอมทัพนี่เมื่อในเมื่อเราลืมจุดนั้นลืมจุดเสียแล้วก็เกาะติดเกาะติดจุดดีเราก็มานั่งพิจรารณากายของเรา ว่าโอนหนอกายของเรานี้มันจะทรงยิ่ไดสักกี่วัน <c oughs> วันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตของเราก็ล่วงไปตามกายความหมายในชีวิตไม่มีสำหรับเราเพราะชีวิตนี้มีสภาพเหมันก็ผีหลอกร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ วัตถุธาตุทั้งหมดมันมีสภาพมันพีนหลอกหลอกตรงไหนเกิดมาเป็นเด็กโตขึ้นมาเทีนย,ยน้อยดาน้อยมันก็หลอกเรา <c oughs> หลอกให้เราเห็นว่าโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะร่างกายสมบูรณ์นึกถึงความเป็นหนุ่มสาวมีความเปล่งปลังตอนนี้มีความปรารถนากันมาก เมื่อรักกูกูรักมื่ออยากจะเข้าเคลียอยู่เป็นคู่สามีภรรยาซึ่งกันและกันตตอนนี้อารมณ์เราก็หลอกอีกหลอกอยังไงหลอกเห็นว่าเขาสวยหลอกเห็นว่าเขาดีหลอกเห็นเขาน่ารักก็มีร่างกายสะอาดสดใสท่านหลอกร่างกายของใครมันดี ร่างกายของใครสวยร่างกายของใครสะอาดมันมีที่ไหนคนทุกคนมีไหมที่ใครไม่มีอุจาระปัสสาวะน้าเลือดน้าเหลืองน้ำหนองสเลดน้าลายที่มีอยู่ภายในร่างกายบอกมันทีด้วยว่าร่างกายของใครเขามีอยู่บ้างร่างกายเรามีไหม ร่างกายเขามีไหมถ้ามันมีเหมือนกันร่างกายมันก็สกปรกเหมือนกันแล้วทำไมเราจะไปหลงรักกับสิ่งที่มีสภาพสกปรกมันเลวแสนเลวเนี่ยอารมณ์นี่เราต้องเกาะติดเกาะติดอารมณ์ให้ทรงตัวว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความสกปรก แล้วมันก็หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้มีความเสื่อมมีความทุดมีความโทรมไปทุกวันทุกวันไม่ช้ามันก็จะมีสภาพพรนตายเราตายเขาตายอาการตายนี่ความจริงจิตไม่ได้ตายแต่กายมันตายก็ช่างเถอะเชลบ้านก็ถือเราถือเขา เราก็คิดว่้เราก็ตายเขาก็ตายไอย้เราก็สกปรกเขาก็สกปรกมองดูร่างกายนี้มันมีอะไรเป็นเครื่องน,นิมิตรหมายที่จะทรงไว้เึ่งความดีหาไม่ได้ไม่มีไม่มีสภาพใดปรากฏทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเพราะว่า ธาตุสี่ที่มันคงเข้าม,มาเป็นร่างกายแบ่งแปรอาการสามทิบสองมันเคลื่อนไปหาความพังเป็นปกติสภาวะของมันเป็นอย่างนี้แล้วมันมีอะไรไหมที่เราควรจะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไปที่เรามีความหมายมั่นปั้นมือว่าร่างกายนี้จะทรงตลอดกาลตลอดสมัย คนที่เรารักวัตถุที่เรารักที่เราปรารถนาคิดว่าเขาผู้นั้นจะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยเวลาที่เรารักเลือกคนสวยที่เราพอใจแล้วก็ไปดูหรือเปล่าว่าคนที่เขาเคยสวยมันแล้วแล้วก็หมดสวยมันมีบ้างหรือเปล่าคนที่มีวัยเลยไปแล้วเนี่ยเขาสวยไหม ถ้าเรารักลูกสาวเขารักลูกชายเขาแล้วก็ดูพ่อดูแม่ดูปู่ย่าตายายของเขาว่าถ้าหากว่าสภาวะของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาหาเรื่องแต่งงานไม่ได้เพราะแก่โครกแก่ครากแบบนั้นไม่มีใครเขาแต่งงานด้วย จริงนี่เขาจะแต่งงานด้วยก็ต้องเป็นคนสวยคนดีมีร่างกายแข็งแรงพอมีความเอิบอิ่มของขันห้าแต่เวลานี้เรากำลังรักลุกหญิงลุกชายของเขาอย่ากจะได้มีคู่ครองมีว่าร่างกายของเขาสงา่าผ่าเผยมีความสวยสดพงงามเฉพาะสตรีมีความอ่อนช้อยหน้าหวานพูดดีพูดไพเราะ แล้วภาพอย่างนี้ที่เรามองเห็นมันหลอกหลอนเราเองใครหลอกเราหลอกไม่ใช่ชาวบ,บ้านคนหลอกเราหลอกเขาเขาหลอกเราต่างคนต่างหลอกกันร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกข้างในไม่ต่างกับ้วมเคลื่อนที่ ร่างกายสุภาพบุรุษสตรีที่เรารักก็มีสภาพเหมือนกันแต่เราก็ตั้งหน้าตั้งตาหลอกคนอืน่นเอา,าผ้าผ่อนท่อนสสายายเครื่องแพรพันนั้นหลายไม่หุ้มกายให้มันเก๋แต่งหน้าแต่งผมแต่งเนื้อแต่งผิวแต่งพันแต่งไปหาความทุกข์ไม่ใช่แต่งไปหาความสุข เป็นอันว่าเราจะทํำยังไงก็ตามเขาจะทํำยังไงก็ตามร่างกายมันก็โรมเข้าไปหาคนที่แก่กว่าเราอยู่เสมอในเมื่อร่างกายมีสภาพอย่างนี้ในที่สุดไปถามมนุษย์ตนใดที่ว่ามีอายุมาถึงโกฏปีล้านปีมีไหมมันก็ไม่มี ไปถามคนทุกคนที่ว่าปู่ยา่าตายายญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปถึงโทษเธิดจะมีไหมเขาจะบอกว่าญาติของเขามีแล้วก็ไปถามตัวเขาอีกทีว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านมีนมเวลานี้ท่านมีชีวิตอยู่บ้างหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าตายไปหมดแล้วนี่เป็นกฎของความจริง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่สุดสมณนเนรจะต้องคิดถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีวัตถุธาตุทั้งหมดคนดีไม่มีอะไรกีรังยั่งยืนมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปลวนไปในทากลาง มีการสลายตัวไปในที่สุดและร่างกายของแต่ละร่างกายก็เต็มไปด้วยความสุขรกโสกโรคมันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเสียจริงๆยังของมนรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงวันนี้ว่ากันแค่อสุภกรรมฐานอย่างเดียวพอพิจารณาอาสุภกรรมฐานกับกายคตานสุสติ มิจรณาให้เห็นตรงให้เห็นเกาะติดมันจริงๆเกาะติดกัมันจริงๆเกาะติดตามสภาพความจริงของมันลืมอารมณ์หลังที่เรามีความหลงเห็นคนสวยพยายามไปดูทุ้งบ้านในเวลาที่เขาไม่แต่งตัว ไม่ดูคือเวลาที่ก็ถ่ายอุจาระปัสสาวะมันน่ากินน่าดื่มไหมนั่นแหคนสวยที่เราคิดว่าสวยก็คือคนสวยมันอยสวยตรงไหนแต่ไม่ได้ความสุขปรกจะเอาคําว่าสวยมาจากไหนถ้าอย่าถามว่าคนสวยคือใครก็คือเรา เรามันสวยเพราะว่าเห็นคนที่สกปรกหาว่าเป็นคนสวยเห็นคนที่มีสภาวะร่างกายไม่ทสมสวยซึ่งความจีรังอย่างยืนหาว่าย่างยืนเขาเป็นเช่นใดเราก็เป็นเช่นนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเรายังจะโง่เข้าไปรักร่างกายที่มีความสวยสดงดงามตามที่เราคิดด้วยความโง่อรื เราจะหลงในวัตถุที่เขาแต่งใยสีสันวันนะเห็นว่าสวยสดกด็งามแต่เนื้อแท้จริงๆมันเต็มไปด้วยความผุพังเก่าค้ำคร่าภายในมันเดินทางเข้าไปหาความสลายตัวของมันเรายังพอใจหรอเยี่ยงไงเป็นอันว่า องอารมณ์ใจคิดไว้อย่างนี้ว่าร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดีมันเต็มไปด้วยความสุขสงและก็ยังไม่มีการจีรังย่าง,งยนืนมันสุดมันโสมมันจะสลายตัวไปทุกวันในที่สุดเราก็กลายเป็นผีที่ไม่มีใครปรารถนาเมื่อนาปานุสติกรมรมฐานคือลมปราณสิ้นไปใครเราเขาจะต้องการ ดูตัวอย่างนางสิดีมาสวยแสนสวยแต่ได้ว,ว่าพอตายแล้วสามวันองค์สมเด็จพระสงฆ์ทันบรมศาสันดาทรงนำพระไปะเยี่ยมไปเยี่ยมศพคำว่าการเยี่ยมศพของพระพุทธเจ้ามีความหมายที่ให้บรรดาพระทันหลายมีความเข้าใจในขันห้าว่ามันสุขปก ในที่สุดปปะกายขายนางศิริมาพันบาทพันกหาบณะนะไม่มีใครซื้อให้ยกให้บเปล่านางเน่าแล้วไม่มีใครซื้อยกให้และแถมเงินให้นักอีกก็ไม่มีใครซื้อนั่นเพราะอะไรตอนที่นางศิริมามีลมปรานเธอเป็นหญิงที่มีความสวยงามมากเป็นที่ตองตาต้องใจขมันดาแขกเมืองทันไล แต่ว่าตายไปแล้วสมวันมีสภาพอย่างนั้นสำหรับการพิจารณาแบบนี้ขอท่านทั้งหลายทำใจสลับกันระหว่างสมาธิกับการพิจารณาถ้าพิจารณาไปโอารมณ์สั้น,นเราก็ถอยหลังเข้ามาจับอารมณ์ให้ทรงตัวคือทิ้งการพิจารณาเสียมาจับอนาปานุสติกับผู้ทานุสติควบกัน สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ในที่สุด,ดจิตใจของพวกท่านก็จะเกาะติดอยนในอารมณ์ข้าสุพกรมกรมกรรมฐานกับกายกตานุสติและสะกายติติเป็นตัวตัดกิเลสในด้านของราคะจริตคือการมราคะจะค่อยๆสลายตัวไป และาคอยห้ท่านหลายจนลืมความหลังที่เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความจีรังย่างหยืนมีความสวยสดเงามที่เราน่ารักหน้าปรารานนาน่าคข่น่าพอใจจงแทมกำลังใจท่านยอมรับนักถือกดของความเป็นจริงตามที่กล่าวมามองดูเวลาก็หมดเส็จแล้วสำหรับวันนี้สำหรับอสุภสัญญากับกายกตาาุสติ กับสกายท่ทิฏฐิวันนี้ก็ขอยุติวแต่เพียงเท่านี้ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดล,ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยซึงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นภาวะอสมควรสำหรับท่านสวัสดี